สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องอมก.ช่องที่จะพาทุกคนนะครับมาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะนำมาพูดคุยกับทุกคนนั่นก็คือ รายการ Girls Planet 999 นะครับวันนี้เนี่ยรายการเพิ่งออนแอร์จบไปเลยนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ทางรายการเนี่ยได้ประกาศผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปและผู้ที่ไม่ผ่านเข้ารอบนะครับผู้เข้าแข่งขันหลายๆคนเนี่ยก็ตุบในรอบนี้ไปเหมือนกันนะครับและวันนี้เนี่ยทาง Mnet เนี่ยได้ปล่อยคลิปพรีวิวมาเมื่อช่วงเย็นนะครับซึ่งเราก็ได้ทำคลิปไว้เหมือนกันยังไงก็กลับไปดูคลิปนั้นได้นะครับ ตอนนี้นะครับทาง Mnet เนี่ยก็ได้ทำการปล่อยพรีวิวออกมาแล้วก็ได้มีการเซ็นเซอร์บอกใบ้ว่า Top 9 ทั้งหมดที่มาจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีคนใหม่นะครับขยับขึ้นไปเป็นอันดับ1ใน9แล้วก็อันดับ1ใน9ที่มีอยู่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็หล่นลงมาอยู่ในอันดับที่ต่ำกว่าอันดับที่9นะครับและเมื่อประกาศผลเสร็จนะครับสิ่งที่ทำให้เราแล้วก็ผู้ชมรายการนะครับตกใจนั่นก็คืออันดับของไช่ปิงนะครับไช่ปิงเนี่ยเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับในรายการแล้วก็อันดับของไช่ปิงเนี่ยก็อยู่ในอันดับที่ดีมากๆก็คืออยู่ในท็อป9มาตลอดติดกัน2ครั้งนะครับนั่นก็คืออันดับตกลงไปจากอันดับ1ใน9เยอะมากๆเลยนะครับเหตุผลเพราะว่ามาจากการตัดต่อของทางรายการนั่นก็คือจากทาง Mnet นะครับ ได้มีการตัดต่อให้ซีนผีๆกับไช่ปิงนะครับมีการขยี้ความผิดพลาดของไช่ปิงเนี่ยซ้ำๆในรายการแล้วก็มีการใส่ซับแปลความหมายคำพูดของไช่ปิงผิดในขณะที่ออนแอร์สดนะครับซึ่งก็ทำให้ผู้ชมรายการสดๆเกิดความเข้าใจผิดแล้วก็ไม่พอใจในสิ่งที่ไช่ปิงเนี่ยแสดงออกมาในรายการไม่ว่าจะเป็นกิริยาท่าทางรวมไปถึงคำพูดนะครับที่ซับนะแปลออกมาแต่ว่าเมื่อรายการเนี่ยนำมา rerun หรือว่านำมาฉายใหม่อีกครั้งในวันถัดไปนะครับซับในส่วนนั้นเนี่ยก็ได้มีการปรับแก้ไขให้เป็นความหมายที่ถูกต้องตรงตามที่ไช่ปิงเนี่ยสื่อออกมาซึ่งความหมายของซับในครั้งแรกกับครั้งที่2เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความหมายที่แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยนะครับซึ่งก็ทำให้ทางแฟนคลับของไช่ปิงรวมไปถึงคนดูในรายการเนี่ยเกิดความไม่พอใจแล้วก็ได้เกิดเป็นกระแสดราม่าเกิดขึ้นนะครับและเหตุผลนี้นะครับก็ทำให้ไช่ปิงเนี่ย ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางความรู้สึกของไช่ปิงเอง ซึ่งแสดงออกมาชัดมากๆในรายการนะครับ คือไช่ปิงเนี่ยมีความสดใสร่าเริงที่น้อยลง พูดน้อยลง ยิ้มน้อยลง แล้วก็ดูมีความอึดอัดกระอักกระอ่วนมาก ในรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนซ้อมหรือว่าตอนเล่นกับเพื่อนๆเองก็ตาม และผลกระทบต่อมานะครับ ก็คืออันดับของไช่ปิง อันดับของไช่ปิงจากที่อยู่ใน top 9 มาตลอดติดต่อกัน พอเจอเรื่องราวที่เกิดขึ้น พอเจอซีนดราม่าซีนผีๆจากทาง Mnet ที่ยัดเยียดเข้ามาให้กับไช่ปิงนะครับ อันดับของไช่ปิงเนี่ยก็ตกลงมา แล้วก็ส่งผลให้อาทิตย์นี้เนี่ยอันดับของไช่ปิงหลุดลงไปไกลมากๆนะครับ จากเดิมเป็นอันดับที่ 26 นะครับทำให้ไช่ปิงเนี่ยหลุดออกจากผังของการเดบิวต์แล้วก็ตกรอบไปในอาทิตย์นี้นะครับ ซีนที่ออกในรายการก็น่าสงสารไช่ปิงมากๆนะครับ เพราะว่า ไช่ปิงเนี่ยนั่งอยู่แบบโดดเดี่ยวมากแล้วทำหน้าเหมือนแบบฉันมาทำอะไรที่นี่ แล้วก็ชาวเน็ตในทวิตเตอร์นะครับได้มีการทวิตถึงไช่ปิงนะครับ หลายเสียงเนี่ยพูดไปในทางเดียวกันเลยนะครับว่า เพราะการตัดต่อของ Mnet เนี่ยทำให้ชีวิตในรายการรวมไปถึงการเดินตามความฝันของไช่ปิงเนี่ยต้องจบลงแบบน่าสงสารมากๆนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยนะครับ เพราะว่า จากกรณีที่ซับผิดแล้วก็ไม่มีการออกมาพูดถึง แล้วก็ยัดซีนแย่ๆหลายๆซีนให้กับไช่ปิงนะครับ ก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อความรู้สึกของไช่ปิง รวมไปถึงอันดับของไช่ปิงเนี่ยก็โดนกระทบแบบโดยตรงแล้วก็รุนแรงมากๆเลยนะครับ ส่งผลให้ไช่ปิงเนี่ยหลุดออกจากผังเดบิวต์แล้วก็ไม่ได้ไปต่อในรายการในอาทิตย์นี้นะครับ ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของไช่ปิงเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามไช่ปิงใน Instagram ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยไช่ปิงได้ทำการเปิด Account Instagram ส่วนตัวของตัวเองแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยยอด Follow กำลังพุ่งขึ้นมากๆเลยนะครับ ไปให้กำลังใจไช่ปิงกันเยอะๆนะครับ ใครที่เป็นแฟนรายการ Girls Planet 999 ก็ติดตามรายการต่อไปนะครับ มาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยอันดับของแต่ละคนจะเหวี่ยงกว่านี้อีกไหม และใครนะครับที่จะผ่านเข้าไปในรอบต่อไป ใครบ้างนะครับที่จะมีสิทธิ์ได้เดบิวต์เป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของรายการ Girls Planet 999 ทั้ง 9 คนนะครับ จะเป็นวง เกาหลีล้วน หรือว่าวงเกาหลีบวกจีน 1 คน บวกญี่ปุ่น 1 คน แล้วก็เซนเตอร์ของรายการเนี่ยจะเป็นใครนะครับ รอติดตามรายการกันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องอมกของเราไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเราก็จะนำเรื่องต่างๆของวงการ K-POP มาพูดคุยกับทุกคนในนี้อีกนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ